อย่าคิดว่า คุณใหญ่และอย่าคิดว่าคุณกินเยี่ยวได้แล้วคนกินไวน์จะไม่กล้าฟ้องคุณไม่ว่าจะกินเยี่ยวกินขี้อะไรแล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็รอรับหมายศาล ผมไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยติดคุกยี่สิบปี นะครับนะไม่เคยทุจริต นะโกงแบงก์โกงธนาคารติดคุกยี่สิบปีอะไรผมไม่เคย ไม่เคยมีคดีทุจริต นะครับและไม่เคยฟอกทนายตั้ม นะครับไม่เคยไม่เคยฟอกทนายตั้มและไม่เคยให้ผู้เสียหาย ในคดีทนายตั้มไปฟอกตัวเองให้ตัวเองดีก็ไม่เคย นะครับผมไม่เคยฟอกทนายตั้มไม่เคยมีคดีทุจริตไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยโกงโกงธนาคาร นะครับนี่คือตัวผมนะ นะครับนะ ก็อย่างมากก็คือคนขี้เมาหลังเลิกงานในเวลางานไม่เมานะหลังเลิกงานหลังเลิกงานเมาไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเข้าใจนะ เออนะนะครับไม่เคยติดคุกติดตาราง นะเพราะโกงเงินธนาคารยี่สิบปีอะไรไม่เคย นะครับผมผมไม่มีนะครับไม่เคยล้มละลายไม่เคยอะไรต่างไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินไม่เคยทำชั่วทำเลว นะครับนะ นะ อันนี้เรียนให้ทราบนะครับแต่ถ้าแฉแล้วไม่เป็นความจริงก็เตรียมรอรับหมายศาลกันแล้วกัน นะครับสำหรับที่เป็นนักแฉนะส่วนพี่น้องประชาชนคงไม่ฟ้องร้องใครแต่ถ้า เป็นคนที่ไม่ใช่ประชาชนเป็นสื่อมวลชน อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะกินเยี่ยวกินขี้อะไรแล้วแต่เนี่ย นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็รอรับหมายศาล ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะ ผมคงไม่ปล่อยหรอก นะครับนะก็เหมือนบิ๊กโจ๊กอ่ะ โดนช่องบางช่องเนี่ยโจมตีแบบต่อเนื่องเป็นซีรีส์เลยดูบิ๊กโจ๊กโดนเห็นนะบิ๊กโจ๊ก นะโดนด่าเป็นซีรีส์เลยอ่ะ เป็นซีรีส์ซีรีส์เลยคล้ายๆเหมือนกับคดีของพี่อ้อยเนี่ย เขาก็ฟ้องร้องช่องนี้ คดีก็อยู่ในศาลนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเก่าก็ท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องช่องนี้เหมือนกัน คนเป็นทนายความของ ท่านอดีตผบตรก็เพื่อนผมครับ ทนายสุชาติครับขวัญเกื้อเพื่อนผมเลยเพื่อนสนิทเลยนะ เป็นอาจารย์สอนที่ราชภัฏพระนคร นะครับนะเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่า คุณใหญ่และอย่าคิดว่าคุณกินเยี่ยวได้แล้วคนกินไวน์จะไม่กล้าฟ้องคุณ สุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องคุณบิ๊กโจ๊กก็ฟ้องคุณบิ๊กโจ๊กก็โดนด่าเป็นซีรีส์เขาก็ฟ้อง นะ นะและผมถ้าได้รับความเสียหายผมก็ฟ้อง ผมไม่ได้กลัวเลย นะผมแคร์สื่อมวลชนแต่ไม่แคร์ช่องกินเยี่ยวกินฉี่อะไรผมไม่ไม่แคร์ก็รอดูนะครับ ว่าผมจะฟ้องจริงไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะ นะครับใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่พ่อผม นะครับ นะผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวคุณจะไปร้องเรียนจะอะไรเต็มที่อะไรผมเนี่ยมีอะไร นะผมเนี่ยตรงไปตรงมานะครับแล้วเดี๋ยวดูด้วยว่าผมจะฟ้องจริงไหม นะครับ นะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขก็ฟ้องช่องเนี้ย ไปว่าเขา บิ๊กโจ๊กก็ฟ้องคุณดูดิบิ๊กโจ๊กโดนด่าเป็นซีรีส์เลย เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาพูดว่า ช่องเนี้ยช่องกินฉี่เนี่ย ด่าบิ๊กโจ๊กยาวนานต่อเนื่องไม่จบเลยเพราะอะไรทำไมเขาถึงด่าเป็นซีรีส์เพราะอะไรพี่น้องไปคิดดู นะขณะทำไมคดีเคส พี่อ้อย ทำไมเล่นเป็นซีรีส์เลยเออเพราะอะไรอ่ะ นะครับ มีเงินมีทองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงบิ๊กโจ๊กทำไมโดนด่าแบบต่อเนื่องตลอดเลยนะไปถามพี่โจ๊กดูอ่ะโดนช่องกินฉี่โดนเป็นซีรีส์เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอาบ้าง นะถ้าจะมาเล่นผมผมก็นั่นบ้างแต่ถ้าผมเสียหายผมฟ้องเลย นะครับนะถ้ามานั่นอะไรต่างเห็นเขาบอกเขาท้ายผมฟ้องไม่ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวผมก็จะฟ้องให้ดูไง นะครับนะ นะไม่มีใครกลัวใครหรอก นะนะครับนะแล้วผมก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาต่างคนต่างแสดงความคิดเห็น พอผมเห็นต่างกับเขาเอาเอามาว่าผม นะครับผมไม่ใช่ทนายของสิทธา และไม่ใช่คนที่อะไรต่างๆผมเป็นเพื่อนก็คือเพื่อน ผมไม่มีหน้าที่จะมากระทืบเพื่อน ใครชอบผมก็เข้ามาไม่ไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านแบบ คุณสรยุทธ์บอกเอ้ยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจะไปยากอะไรผมก็มีตัวตนของผมและที่ผ่านมาประวัติผมไม่มีด่างพร้อยมีแต่เป็นคนขี้เมา นะ และอาจจะเป็นคนปากเสียปากหมาแล้วแต่คนชอบก็ชอบหิวแสงก็หิวแสง ถ้าไม่หิวแสงจะมาจัดรายการทำไมเรามาเดินสายทำไม นะทุกคนเป็นสื่อก็หิวแสงทั้งนั้นนะครับ นะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็พร้อมที่จะ ตอบโต้นะครับถ้าจะมาใส่ร้ายผมผมจะดำเนินคดีหมิ่นประมาททันที นะครับแล้วเดี๋ยวดูแล้วผมจะกล้าฟ้องไหม นะครับถ้าพาดพิงอะไรให้ผมเสียหายนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ เดี๋ยวผมดำเนินคดีเลยพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขก็ดำเนินคดีกับเนี่ยเนี่ยช่องกินฉี่นะครับ ทนายสุชาติเพื่อนผมแล้วลองไปถามเขาดูดิ เออ นะบิ๊กโจ๊กก็ฟ้องอ่ะโอ้โหเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาเล่นทุกวันเลย เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องบิ๊กโจ๊กมาพูดบ้างว่าช่องนี้เขาเล่นบิ๊กโจ๊กขนาดไหนเล่นยังไม่จบเลยตอนนี้บิ๊กโจ๊กจนออกจากราชการไปแล้วเขายังเล่นไม่หยุดเลยอ่ะ นะครับตอนนี้เขาก็เล่นทนายตั้มอ่ะ เล่นต้นอ้อเล่นทุกคนกรรชัยก็โดนใครก็โดนโดนหมดอ่ะกรรชัยก็โดนอ่ะ นะทุกคนโดนหมดอ่ะ ช่องนี้เขาดีอยู่คนเดียวอ่ะ ตอนนี้เขาเลยคิดว่าเขาเป็นแบบสุดสุดยอดแล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะเอาแค่นี้นะเดี๋ยวผมจะต้องให้สัมภาษณ์ อ่าดนัยหมาแก่หมาแก่ก็โดนช่องนี้เล่นงานเหมือนกันอ่ะ โดนหมดอ่ะโดนทุกอย่างอ่ะ นะครับ นะ เนี่ยคุณทนายเนี่ยก็โดนช่อง กินฉี่เล่นซะยับเหมือนกัน เขาไม่ตอบโต้ไม่ใช่เขากลัวหรอกบางครั้งเขาก็เห็นว่าเอ่ออายุมากแล้ว นะครับนะ นะครับโดนหมดอ่ะ ตอนนี้เขาเขาก็เริ่มสงสัยว่า คุณอ้อย จะมาฟอกช่องกินถี่หรือเปล่าเขาตั้งคำถามกัน นะครับนะนะครับก็ไม่รู้นะก่อนหน้านี้ช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ดังเท่าไหร่แต่พอดีคดีพี่อ้อยขึ้นมาดังเลยไม่รู้ว่าใครฟอกใครนะระหว่างช่องกินฉี่กับพี่อ้อยนะ เขาก็ตั้งคำถามกันไปอ่ะพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับนะฮะแล้วไปถามพี่โจ๊กดูโดนช่องกินฉี่เล่นโอ้โหเป็นซีรีส์เลยบิ๊กโจ๊กโอ้โหโดนยับเยินเลย นะครับ เอาละครับถ้ารักพี่เดติดตามพี่เดนะแล้วก็ดูช่องสำรองของพี่เดด้วยมีหลายช่อง TikTok ช่องทนายจุกรูภาษาไทยนะจุกรูติดตามไว้ ถ้าอยากฟังความรอบด้าน นะฟังจากช่องกินฉี่แล้วต้องฟังจากช่องกินวาย ช่องกินวายนี่ยอมรับความจริงอยู่กับความจริงนะ นะครับนะแล้วถ้าหมิ่นประมาทผมฟ้องทันที เพราะว่าเขาท้ามาแล้วจะได้ฟ้องไง แล้วดูที่พี่เดจะกล้าฟ้องไหม นะครับนะประเมินผมต่ำแล้วผมไม่ใช่ทนายทนายสีเทา นะครับนะเข้าใจนะนะครับกินไวน์มาทางนี้กินเยี่ยวไปอีกช่องหนึ่งนะครับถ้าอยากจะดูกินเยี่ยวก็เชิญอีกช่องหนึ่งตามสบายนะครับ นะถ้าช่องกินไวน์ก็ช่องพี่เด แต่ถ้าช่องกินเวียเอ่อกินเยี่ยวกินอะไรก็อีกช่องหนึ่งคนละช่องกัน นะครับจุกรูจุกรูนะครับ ทุกคนต่างมี เอฟ ซี ครับ นะต่างมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองผมก็มีอยู่ สองสาม ล้านคน นะช่องกินเยี่ยวเขาก็มีหลายล้านคนเหมือนกันเพราะนั้นก็เลือกเอาระหว่างช่องกินเยี่ยวกับช่องกินไวน์ นะผมว่ากินไวน์น่าจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพนะ แต่แดกเยี่ยวเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่ อยากกินไวน์ครับไม่อยากกินฉี่ครับนะนะอยากกินอยากกินฉี่ไปดูอีกช่องหนึ่ง อยากกินไวน์ก็ดูช่องพี่เดย์เพราะพี่เดย์ชอบกินไวน์ นะครับแต่กินไวน์ นะครับหลังเลิกงานนะครับไม่ใช่ว่าเวลาทำงานมานั่งดื่มเหล้าเลยผมไม่ใช่คนบ้า ผมคิดแบบคนญี่ปุ่นผมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นมาเนี่ยก็มีลูกความเป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกเวลาทำงานนี่ก็ทำเต็มที่ฮะ แต่หลังเลิกงานก็เมาเต็มที่ครับผมก็เป็นคนขี้เมาครับ ไม่ต้องปิดปิดบังบังแต่เมาแล้วไม่เคยขับรถเพราะว่าผมมีคนขับรถเพราะผมเป็นผู้บริหาร นะครับนะเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ต้องอ่านสำนวนอ่านหนังสือหาแหล่งข่าว นะครับ นะทุกวันนะครับ ก่อนจะมาจัดรายการนี่ก็คุยมาเช้าคุยกับหมอปลาคุยกับนักข่าวคุยอะไรก่อนจะมาจัดรายการนะครับ ทำไมบางช่องกลางจัง เที่ยวท้าทายคนนั้นคนนี้กินเยี่ยวไปทั่ว เอ่อนะครับ ทำไมบางช่องกลางท้าทายคนนั้นคนนี้ นะจะแฉคนนั้นจะจับคนนี้จะอะไรต่างๆไม่รู้ต้องถามช่องนั้นดูนะเพราะช่องผมนี่กินไวน์ ช่องกินเยี่ยวคนละช่องครับนะครับอืม นะครับนะ คนละช่องกันนะ ให้กำลังใจพี่เดนะครับ เอ่อ บอสวอไปถึงไหนก็กำลังจะไปให้การเพิ่มเติมที่กองปราบ วันนี้ถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับพี่เด อาจารย์เป็นอินฟูที่ใจกว้างผมชื่นชมครับ นะจะชวนอาจารย์ไปญี่ปุ่น นั่งบนหิมะอ๋อครับผมกลับจากโยโกฮาม่าแล้วก็โตเกียวมานะครับ สำหรับผมนะครับ นะครับนะในการวิพากษ์วิจารณ์คดีทนายตั้มเนี่ย นะใครจะด่าจะทออะไรเต็มที่นะครับไม่มีการฟ้องร้องนะครับเอาให้เต็มที่เลยนะครับ นะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมจะด่าจะทอจะสาปแช่งอะไรนี่เอาเต็มที่เลยผมไม่มีการฟ้องร้องใครเพราะผมเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับนะแล้วผมครับ ตัดสายไปก่อนคุณหนุ่มกรรชัยโทรมานะครับนะครับ อ่ะ นะครับนะนะครับ เอาละครับพุทธอภิวรรณเขาฝากพี่เด บอกให้ทนายตั้ม ซ้อมกินฉี่ไว้ด้วยอ่าครับ ผมดูครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้สองชั่วโมงกว่าคุณพุทธะเขาจัดทนายตั้มเต็มที่นะครับ นะครับ